ก็แก้วอย่างดีค่ะไม่ได้แบบตลกละลานนะคะ
เรา เราจะใช้อันนี้นะคะต่อไปนี้เพราะเขาบอกว่าเราเป็นดาราต้องใช้อันนี้นะคะแต่เราเป็นดาราน้อยเขาเป็นดาราใหญ่
ใช่ค่ะ เกี่ยวอะไร ห้าสี่สามสองนะหัดแสดงนะต่อไปอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สมมุติว่าไม่อยากอยู่ตรงณจุดนี้ทำยังไง
อ๋อก็จับกล้องแล้วก็ไปดูอันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้ เหรอ
ฉลาดมากทำกันแหละถูกต้อง
เฮ้ยใครมาหรือว่าโอ้เดี๋ยวเราลงไลน์ดีกว่าอย่างนี้หรอก็ดูน่าเกลียดไป
ไม่ไปดูชวนไปดูก่อน
อ๋อไปนู่นก่อนขยับเปลี่ยนที่แล้วค่อยลง
ทำทำเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
เฮ้ยตรงนั้นอะไรวะก็ไปดู
อืม
เราจะได้เอาตัวเองออกจากตรงนี้
อืม
ดีกว่าแบบแอะแอะ
<laughs>
แอะ
เบาให้เขาคือขาดพี่น้อง
ในขณะที่ทุกคนดราม่าฉันนั่งขำอ่ะ
เพราะว่ารู้ดี
มันเนียนมันเนียนไงก็ชื่นชมการแสดงมันเนียน
ชมแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> มันแบบว่าเออ มันเนียนดี
บอกให้ว่าดีดี รีวิว iPhone สิบเจ็ดนะพี่เบส
ยังไม่ได้ใช้เลยต้องถามบิ๊กบิ๊กใช้แล้วอะ
โอ้ย แต่เขาจะรีวิวจนที่เกียจรีวิวแล้วคุณเบียร์แต่เขา มันก็ใช้งานงงๆแล้วกล้องมันงงๆนะ มันเหมือนกันปะ
ทำไมมันต้องมีตรงนี้นะ
ไม่
แฟดใช่ไหม
ตอนถ่ายรูปแบบดูลองลองเข้าไปในกล้องดู กดตรงนี้สิ
อืม
เห็นไหมมันไม่เหมือนแต่ก่อน
ก็นี่ไงมันก็มีตั้งค่านี่ไง
ไม่สมมติว่าปกติมันจะมีอันนั้นอันนี้ของล่างไง
ใช่นี่ไงมันให้เลือกตรงนี้ไง
มีแค่นี้เหรอ
เปิดแฟลชปิดแฟลช
อ่ะเห็นไหม
นี่ไง ถ้าเราจะเอาขนาดไหน
อืม
อ๋อฉันไม่งงเพราะว่าอันนี้ฉันอัพ iOS แล้วมันก็เลยเหมือนกัน
อันนี้อัพแล้ว อ๋อ อ๋อเหมือนกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยมันก็เหมือนกัน เห็นปะ
อืม
เพราะว่า iPhone เครื่องเก่าฉันอัพ iOS แล้ว ฉันก็เลยใช้มาบ้างแล้วก็เลยไม่งง
iPhone สิบเจ็ด support กันไปตลอดชีวิตนะคะ อู้ยจะทำใดพี่น้องขับห้าเพิ่นมีฟอร์มีแฟนมาห้องกับสิบกล้ามาไก่คนดอก
พูดยังไม่ได้มีเลยเนี่ย
สมมุติแล้วก็
ให้ได้มีก่อนค่อยมาพูดค่ะ
เอาคลิปก่อนว่าใช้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 ซ้ำใช้ซ้ำ
ทำไมทำไมกลัวฉันมีอะไรขนาดนั้นปรากฏว่าบิ๊กมีก่อน
อ๋อ
ปรากฏว่าเธอมีก่อนฉันจบข่าว
มีไม่ได้หรอกอันตราย
อันตรายอะไร
เอามันจะผิดกฎไงเพื่อนบอกว่าใครเพื่อนไหนมีกวนมันเพ่อันนี้ก็ปีหนึ่งแล้วยังไม่มีใครเลยแต่ว่า
อ้าวเธออาจจะมีก็ได้แต่ไม่บอกฉันถูกปะหรือฉันอาจจะมีก็ได้แต่ว่าฉันไม่ได้บอกเธออ่าเห็นปะมันก็เกิดขึ้นได้ถูกปะ
โอ้ แล้วเหตุผลอะไรถึงจะไม่บอกบอกได้หมดเสมอ
อ่ะแล้วมันจะเป็นอยู่ๆแบบเธอฉันมีแฟนแล้วฉันคบกับคนนี้อย่างนี้หรอมันก็ไม่ใช่เรื่องปะบางทีผู้ชายเขาอาจจะไม่อยากแบบให้คนรู้อย่างเงี้ย
เอา
เออ
รู้จักกันได้ยังไง
ถ่ายคลิปด้วยกันค่ะ อ่ะหนูเป็นคนทักเขาไป แล้วเขาก็แคปไปลง
<laughs> ว่าไงว่าไงอ่ะสมมติ
ทักไปว่าสวัสดีค่ะติดต่อออกรายการรถละผู้ว่างไหมคะอะไรสักอย่าง แล้วนางก็ให้คิวมาแล้วนางก็บอกว่าจะเชิญไปเล่นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก
กลุ่มปิด
นี่ก็บอกได้ค่ะแล้วก็นัดวันกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะแล้วก็วันไปถ่ายเสร็จปุ๊บ
อืม
วันไปถ่าย ก็ปกติ
อืม
ก็ร่วมงานแบบร่วมงานเหมือนร่วมงานกับดาราทั่วไปอ่ะ ก็ร่วมงานเสร็จแล้วก็แยกย้าย
อืม
เออแล้วสนิทกันได้ไงวะ
ไม่รู้เขาก็บอกว่า เบส
ก็แยกย้ายนะวันนั้นแยกย้ายเสร็จแล้ว
เพื่อนเพื่อนแบบแก๊งแบบอย่างเงี้ยสนิทกับใครบ้างเธอสนิทแบบอินแบบนักแสดง influ เงี้ยแบบมาสนิทกับใครบ้าง feel เนี้ย
คิวเทโอป้า
หนึ่ง
นับเลยเหรอ
แล้วก็ สอง
เออจะมีช่องอันนั้นนะไม่รู้เธอเคยดูไหม Epic Time
ไม่เคย
พี่เอกกับพี่ทับทิม อ่ะหนึ่งสองสาม สามคน เฮียบาสสี่คน แม่บุ๊กห้าคน เออหกคนพี่เจนนี่อันนี้จัดเป็นนักร้องไหม
พี่เจนนี่เป็นนักร้อง
ก็ไม่ใช่ influ คือมันต้องแยกกันนะ
เนี่ยมันมันแล้วแต่คนมองอ่ะเธอมองอ่ะจะมองว่าพี่เจนนี่เป็น
เออคือมันต้องแยกกันนะสมมติถ้าเป็นนักร้องเนี่ยก็จะมีพี่เจนนี่พี่ธัญญาพี่เบิ้ลอ่ะเนี่ยคือนักร้อง
influ ก็ได้นะ อันนี้คืออันนี้คือ
เออพี่ลำเพลินอะไรเงี้ย
อันนี้เป็น influ
อ่ะอันนี้ influ influ ก็จะมี
เออเพราะเราไม่ใช่ฉันไม่ใช่นักร้องนะ
มันก็แล้วแต่เออมันมันเนาะมันยากเนาะว่าอ่ะดาราก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งดาราก็จะเป็น
อันอันนี้เป็นอะไรครับ
<laughs> เป็นคน คนสวย
คุณเล่นหนังภาพยนตร์เรื่องแรกตอนอายุกี่ขวบอ่ะรับรับรับต่อรับต่อ
อันนี้ถึงไหนแล้วหมายถึงอาจารย์ influ เอานักร้องเอาดารา
influ อ่ะ influ
influ ก็เนี่ยซิมพี่เอกพี่เอฟทีมแม่บุ๊กเฮีย
อืม
เฮียบาส เธอ เออก็แค่นี้ปะวะ
มีแค่นี้มั้งบอก
ก็มีแค่นี้
อืม
อ่ะหกคน
อยากได้ไซส์บอสโดมอยู่ไม่มีครับ
อ่ะพี่เออ
ไซส์จริงมีแค่นี้นะครับ
พี่เอวา
พี่เอวาเธอไปดูหนังบ้านพี่เอวาใช่ปะ
ใช่
เออ พี่น้องศัตรูเขาจะไล่เราหนีแล้วมั้งเนี่ย
พี่เอวามาจากนี้ นี่ยังนั่งทบทวนตัวเองอยู่เลยเหรอ ก็แค่นี้ปะวะ
ดมอะไรครับดม
อ่ะพี่บี้พี่ยีน
influ อันนั้นคือ influ เนาะ
สิบคนละ
กินอะไร ไม่บอกพี่อู
อ่ะพี่อูจุนพี่เมย์
พี่อูจุนอยู่ขอนแก่น
ใช่สิบสองคนละ
เออ
พี่แกสิบสามคน พี่ครีมไลท์สิบสี่คน เยอะอยู่นะ
โอเคพรุ่งนี้ค่อยหมดแล้วนะ influ เยอะมาก
อันนี้ influ ดาราก็จะมีแก๊งหนึ่ง
เป็นเกียง
พี่เบียร์นี่คือเป็นนักธุรกิจไหมพี่เบียร์ใบหยกอะ เราจัดว่าเป็นนักธุรกิจ
พี่เป็นนักนักนักธุรกิจ
อ่ะก็พี่เบียร์ก็เป็นนักธุรกิจ
เออพูดแล้วจะไปกินอยู่เก็บให้บัตรกินข้าวมาเยอะมากเลย
เออ
ไปไหมสักวันไปกิน
ใบหยกเหรอ
เออ
ฉันเคยไปแล้วอร่อยนะไปปะ
เลิศ
ถ่ายรูปสวยด้วย
ไม่แกให้ไปอันนั้นมาเยอะมาก ไปกินฟรีนะ
ไปดิ
ไม่ <laughs> ได้เสียตังค์ไม่ประโยชน์
ที่ไหนที่ตึกใบหยกเลยใช่ปะ ที่บนบนชั้นสูงสุดใช่ไหม
ใช่ราคาสูงสุดตัวที่มันมีเป็ดมีอะไรอ่ะเออ
เออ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 ไปดิไปดิไปดิ
หามือไป หาเราหามือวางก้อนครับพี่น้อง ไปสองคนนะพอนะ
อ่ะ influ เธอสนิทกับใครบ้างไล่มา อ่ะฉันสิบสี่คนเมื่อกี้
อ่ะ influ อันนี้สมมติอันนี้อันนี้ในสายตาชนะถ้าไม่มองเรื่องเป็นออกทีวีเป็นนักแสดงก็เป็น influ เหมือนกัน
อ่ะโอเค
ก็มี ถ้าเมืองถ้าเป็นอีสานก็จะเป็น นานุ่น เพื่อนนานุ่น
ก็นับคนมาเลยมันจะได้รู้ว่ากี่คน
ใครวะ ก็ได้ ซอง ซองดูฮีหรอ แล้วก็ ถ้า influ นะ อืม
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วมั้ง
จะนึกนานขนาดสองคน
ไม่
สามคน
ไม่ค่อยได้ไปพี่ดิวธีรพัฒน์
อันนั้นสำหรับฉัน เหมือนเป็นนักธุรกิจปะ
เหรอ แต่ก็คอนเทนต์ฉ่ำอยู่นะ บอสโน้ต
อย่างพี่เฟิร์นแม่เฟิร์นฉันฉันก็รู้สึกว่าเป็นนักธุรกิจเพราะเขาทำมีสินค้าอะไรฉันไม่ได้แบบ
แม่เฟิร์น เออก็แม่เฟิร์นอย่างนี้หรอ
เออเออยากเนาะใครเป็น
อืม
influ ใครเป็นนักธุรกิจใครเป็นดาราใครเป็นนักร้องยากอยู่นะตอนเนี้ย
แยกไม่ออก แต่ก็รู้จักคนเยอะอยู่แต่ว่า
เยอะกว่าฉันแหละ
ถ้านักร้องอะเยอะแล้ว influ ไม่ค่อยรู้จัก
อันนั้นร้องใครบ้าง
พี่ ก็เกือบทุกคนนะนักร้องอีสานก็ทุกคนเลย ถ้าสนิทรู้จักกันนะ
ดาราดารา
ดาราพวกจากไพเลยดารารู้จักคนละพี่ตุ๊กกี้
อันนั้นฉันก็รู้จัก
เออดูพี่ตุ๊กกี้ พี่ โอ้ย มูจักดอกจำว่าอะไรพี่ตั๊ก บ่ใครได้มูจักไผ่
ไอไอที่พูดมาในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องแบบเมามอยหอยสังได้นะไม่ใช่รู้จักผ่านๆนะ
เมามอยได้พี่ตุ๊กกี้นี่คุยกับกันตลอด
อ่า โอเค
โทรหากันตลอดโทรหาเมามอยพนันพวกนี้ดีดี
นับนับว่าแบบมีอะไรช่วยเหลือกันได้เออ
คุยกันได้ทุกเรื่อง
โอเค
อืม คิวเท่ แอนไอ้นุกปายไงนุกปายก็สนิทกัน
อืม
อืมนุกปายรู้จักใช่ไหม
รู้จัก
เออนุกปาย เยอะมากให้พูดอ่ะนางบี นางบีรู้จักไหมนางบีไอสติ๊ก นางเบียร์ชติกหมีที่เห็นเป็นเมียฝรั่งเนี่ยที่มีลูกเป็นลูกเป็นฝรั่งโมจัก
เกลียดมากที่ต้องมาโยนถามฉันอย่างเงี้ยแบบ
เอ้า เตียงถามเราว่ารู้จักคนนี้ไม่ไม่รู้จัก
โอ้ยสู
ไม่รู้จักก็ไม่ผิดหรอก หลังจากนี้จะได้รู้จักก็ได้อาจจะรู้จักหลังจากนี้ก็ได้เพราะถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปไม่รู้จัก
ทำไมเออโอเค
หลายคนรู้จักน้องลินไหมลินท่าขอนยาง ที่เป็น สาวอ้วนที่ไปถ่ายกับพี่อ้ำพัชราภาล่าสุดอะเออน้องน้องลิน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าอ่าเคยเห็น
อันนั้นเป็นอินฟูก็น่ารักของสารค
เห็นที่ไปอ่ะเห็นว่าไปถ่ายกับพี่อ้ำ
เออนั่นแหละน้องลิน รู้จักเบี้ยคนเดียวสิ เออ กับบ่ค่อยได้ไปทายน้ำผู้ใดปานนั้นเมีย
แล้วเราต้องมานั่งพูดว่าเรารู้จักใครไม่รู้จักใครแฟนคลับเขาจะมาว่ามัน
เพื่ออะไรก็ยังงงอยู่ เออ ไม่เราพูดถึงเฉย
ไม่เอารู้จักที่นี่คือสนิทอ่ะเออเออเออ
สนิทการที่กล้าพูดเนี่ยรู้จักว่าเพราะว่าสนิทพูดได้ทุกเรื่อง พี่น้องเขาจะศัตรูเขาจะไล่เขาหนีอะไรไม่รู้มันเรื่องเขาเก็บของ ยังอยู่
เธอเช่าถึงกี่โมงอ่ะ สองทุ่มปะ
ทุ่มทุ่มกว่ามั้ง
ก็ยังไม่ทุ่มเลย
แม่กับวัฒนาพี่น้อง พี่มดอ๋อ
รู้จักพี่มดดำไหมรู้จักสิคะ
รู้จัก
ต้องรู้จักสิต้องรู้จักอยู่แล้ว
ต้องรู้จัก ตัวแม่ตัวมัมขนาดนั้นเนาะ พี่ธัญญา
รู้จัก
พี่ธัญญาฝากเสื้อมาให้อยู่นะครับพี่ธัญญาผมส่งเสื้อให้แล้วนะมอบให้แล้วนะไม่ได้ลืมนะทีเนี้ยให้เขาไปใส่นอนใส่เล่นใส่แล้วก็ใส่ไป
ได้แล้ว
อันนี้เป็นลายของเขาเองนะนี่เสือเขาเอง
อ๋อพี่ธัญญาออกแบบเองเหรอ
ใช่เขาออกแบบกันเอง
ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เอ อ
เจอพี่ธัญญาอยู่บ่อยๆในงาน ละครเวทีช่องวัน
อืม
ระวังคอเสื้อด้วยเป็นห่วง หนูใส่เสื้อกล้ามอยู่
หมายถึงตอนก้มเหี่ยว
เออ
เขาระวังเขาระวังตัวอยู่แล้วครับเขาถ้า เขาเป็นซูเปอร์แมนอยู่แล้ว เพิ่นแม่นก็ข่อยพี่น้อง ข่อยหวานก็เล่าอีก